เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้นำห้าอันดับ seed Minecraft หมู่บ้านที่น่าเล่นและน่าเอาชีวิตรอดมาให้คุณผู้ชมนั้น แบบว่าได้ไปลองเล่นกันอีกแล้วเนาะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมแบบว่าเอ้ยพี่ลงแต่ Minecraft Seed คือผมก็ต้องขออภัยด้วยนะคือ ช่วงนี้ยังคิดแบบว่าคอนเทนต์คลิปที่จะลงไม่ออกเนาะก็ แบบคือผมก็ขอทำแบบนี้ไปก่อนเนาะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าในแต่ละ seed นั้นคือแบบว่ามี seed ที่น่าเล่นแบบว่าคือเยอะมากเนาะคือ ซึ่งผมคิดว่าคุณผู้ชมแบบว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะชอบเนาะ ซึ่งถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกัน ก็มายัง seed แรกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราก็จะเกิดยังพื้นที่ตรงนี้เนาะ ซึ่งผมก็ได้ทำ mark ไว้แล้วแหละนี่ ซึ่งถ้าหากคลิปนี้กระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ คือผมได้ทำการแบบว่า เปิด render เนาะ คือเปิดระยะการมองเห็นนั่นแหละแบบว่า อยากให้คุณผู้ชมนั้นมองเห็นได้ไกลเนาะ ซึ่งก็ผมได้เล่นมือถือนะ เล่นในมือถือ หลังจากที่เราเกิดมาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้แบบว่าเห็นภูเขาลูกนี้ไหม นี่ก็ให้เราทำการแบบว่าข้ามไปเลยเนาะ หลังจากที่คุณผู้ชมนั้นแบบว่าข้ามภูเขาลูกนี้เสร็จแล้วใช่ไหม นี่เราก็เจออย่าง biome เชอรี่นะผมนะ ก็ไปเลย ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าภูเขาที่แบบว่าล้อมรอบแบบโอ้โหล้อมรอบหมู่บ้านอ่ะ คือสวยมากๆเลยเนาะแบบว่าโอ้โหเปิดมา seed แรกก็สวยขนาดนี้แล้วอ่ะดูดิ คือเป็นแบบว่าเป็นภูเขาที่แบบว่า perfect และสมบูรณ์ที่สุดเลยอะดูโห ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเอ้ยโอ้โหเสียดายไม่ใช่น้ำตกเนาะถ้าเป็นน้ำตกก็อาจจะสวยกว่านี้เนาะ ภาพจากมุมสูงก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะคือผมไม่อยากขยับเนาะมันคือแบบมัน lag มากเลยอะเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ข้างล่างต่อแล้วกันเลยเนาะ โอ้ดูข้างล่างดิคือแบบว่ามันแบบ มันออกแบบมาได้เข้าแบบสุดๆเลยอะดูดิโอ้โหผมก็ แบบชอบนะหมู่บ้านนี้คือแบบตั้งแต่เล่นมานี่หมู่บ้านนี้ก็อาจจะเป็นหมู่บ้านที่สวยที่สุดเลยเนาะคือแบบด้วยทำเลที่แบบว่าดีมากดูดิโอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นถ้ำเนาะก็สวยไปแบบเนาะดูดิโอเคเรามาดูในถ้ำกันบ้างมีอะไรโอ้โหแหลกแหลกแหลก เอ่อในถ้ำนั้นก็ ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะคือมันก็ตามสไตล์ถ้ำนั่นแหละ ก็สำหรับ seed นี้ใครอยากเล่นก็อยากทัวร์หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านที่สวยดีเนาะ ถัดมายัง seed ที่สองกันบ้าง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมแบบว่า เคยดูคลิปที่แล้วผมเนาะซึ่ง seed นี้ผมก็ได้แบบว่าทำการแจกไปเนาะ ซึ่งผมก็เห็นแบบว่า seed นี้มันแบบว่าติดอยู่กับหมู่บ้านดีเนาะแบบ biome เชอรี่เนี่ยมันติดกับหมู่บ้านเนาะ ซึ่งผมก็ขอไปว่านำมารวมกับคลิปนี้เลยแล้วกัน ซึ่งจุดเกิดของเราเนี่ยจะเกิดอย่างตรงนี้เนาะอ่า ก็ถ้า lag ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะคือผมอัดในมือถือเนาะเสร็จแล้วเนี่ยซึ่งหมู่บ้านของเรานั้นก็จะอยู่ใน biome เชอรี่เนาะนี่จะเห็นได้ว่าเอ่อ ฝั่งนู้นก็ biome เชอรี่อ่าฝั่งนี้ก็ biome เชอรี่แล้วมันจะ lag อะไรของมันเนี่ยสงสัยเปิด render เยอะเนาะก็ปกติของมือถือไม่แรงเนาะเออซึ่งรูปร่างหมู่บ้านก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับใครอยากเล่นก็สามารถมาลองเล่นได้กันนะ โอเค ถัดมายัง seed ที่สามกันบ้าง ซึ่ง seed ที่สามนั้นเราก็จะเกิดอย่างตรงนี้เนาะนี่ก็เรียกได้ว่าเกิดใน biome เชอรี่อีกแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็แบบว่าเอ่อให้เดินมาตรงนี้เนาะนี่ไม่ใช่ไม่เชิงเดินเนาะก็แบบว่าแค่หันหลังมาก็เจอเนาะนี่จะเห็นได้ว่า หมู่บ้านเนี่ยคือมันติดกับแบบว่าเอ่อ ป้อมโจรเนาะคือ ถ้าเริ่มต้นเกมมาก็อาจจะแบบว่าเอาชีวิตยากแบบเอาชีวิตรอดยากนิดหนึ่งเนาะคือแบบว่ามันติดกับป้อมโจรโจรเลยเออ แถมอีกอย่างนั้นก็แบบเอ่อต้องให้ Iron Golem ฆ่าเนาะแบบบางทีก็ฆ่าไม่หมดอะ <laughs> คือมันอยู่ข้างบนเนาะ ซึ่งหมู่บ้านนี่ก็แบบว่ามีอัลเล่ไหมอะ เออเดี๋ยวผมขอหาดูเนาะมันมีอัลเล่ไหม ไม่น่ามีเนาะหมู่บ้านนี้อัลเล่ไม่น่ามีก็ไม่เป็นไรนะผมนะ ซึ่งรูปร่างหมู่บ้านก็จะมีประมาณนี้เนาะนี่ก็แบบว่าสวยใช้ได้เนาะซึ่งทหารมาแบบฝั่งนี้ก็อาจจะแบบได้เห็นวิวภูเขาก็เป็นได้ เออในภูเขาเนี่ยไม่เห็นมีเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะผมนะสำหรับ seed นี้เนาะ มายัง seed ที่สี่กันบ้างนะครับผมนะซึ่งเราก็จะเกิดจากตรงนี้เนาะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นแบบว่า seed เกือบสุดท้ายแล้วนี่ ซึ่งเอ่อทำเลนี่ก็ถือว่าดีใช้ได้เนาะคือนี่คุณผู้ชมแบบว่าจะเห็นได้ว่า เอ่อมันจะเป็นแบบว่าภูเขาที่แบบว่าล้อมรอบแอ่งแอ่งน้ำเนาะเออก็นี่ โอ้โหตรงนี้ก็มีประตู Nether เนาะ ก็ ผมจะไม่สนใจแล้วกันคือมัน lag อะไม่อยากสำรวจ ให้คุณผู้ชมมาสำรวจเองเนาะนี่ โอ้ซึ่งก็เป็นแบบว่า seed ที่แบบว่าสวยมากเนาะคือแบบดูดิ มันเป็นแบบว่าต้นเชอรี่แล้วก็มีแบบบ่อน้ำตรงกลางอะ คือก็สวยจริงๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าปากถ้ำโอ้ก็สวยใช้ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ่อย่างหมู่บ้านเนาะซึ่งตรงหมู่บ้านเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเดินมาเลย เดินมาตรงนี้เนาะก็ตรงไปเลย นี่ซึ่งก็จะแบบว่านี่หมู่บ้านโอ้โหก็ ถือว่าทำเลก็ใช้ได้อยู่เนาะดูดิ สวยเลยอะแต่แบบเออมันน่าเสียดายอยู่ตรงที่แบบว่ามัน <laughs> มันขึ้นๆแบบว่าลงๆยากนิดหนึ่งเนาะก็ไม่เป็นไรดูเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าหมู่บ้านขนาดเล็กเนาะก็แบบว่า ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้ปานกลางก็เป็นหมู่บ้านที่เล็กเนาะก็สำหรับใครแบบว่า อยากได้วิวสวยๆแบบว่าไม่เน้นหมู่บ้านก็เอ่อซีรีส์ก็อาจจะตอบโจทย์เนาะโอเคตอนนี้ผมก็ได้แบบว่าเปิดระยะการมองเห็นที่ยี่สิบสองเนาะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาทัวร์เลยแล้วกัน ถ้าแบบว่าแหลกๆไปก็ต้องขออภัยเนาะคือมือถือผมยังไม่ได้อัปเกรดนะผมนะ <laughs> ใช้แบบนี้ไปก่อนโอเคก็โอ้ถือว่า สวยใช้ได้เนาะคือดูดิ มันจะเป็นแบบว่าอ่า เป็นแบบไบโอมเชอรี่เนี่ย คือสวยมากเลยเนาะ เอาละครับผมแล้วก็มายัง seed สุดท้ายเนาะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมที่แบบว่าดูคลิปนี้จนจบเนาะก็ผมบอกได้เลยว่า seed เนี่ยเป็น seed ที่ดีที่สุดสำหรับคลิปนี้เนาะ ซึ่งเราก็จะเกิดอย่างตรงนี้เลยนี่ เสร็จแล้วเนี่ยคือมันก็อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเลยเนาะคือให้เราแบบว่าบินมาเนาะเอ่อเดินมาเลยถ้าเราเล่นเอาชีวิตรอดเนาะเออแหลกอีกแล้วโอ้ย <laughs> ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินมาตรงนี้เลย นี่โอ้โหจะเห็นได้แบบว่า คือมันมีแบบสองหมู่บ้านอ่ะโอ้โห คือถ้าเรารวมกันแบบว่ามันก็เป็นแบบว่าหมู่บ้านขนาดใหญ่เนาะดูดิ คือตรงนี้ก็เป็นแบบว่าหมู่บ้านโอ้โหตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านคือแบบโอ้โหดีจัดเลยอ่ะคือโหเป็นหมู่บ้านที่แบบ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือหมู่บ้านขนาดขนาดใหญ่แหละเออ ซึ่งสองหมู่บ้านนี้ก็แบบว่าล้อมรอบด้วยไบโอมเชอรี่เนาะก็จะเห็นตามภาพเลยนี่โหคือแบบ ข้างๆก็เป็นแบบหมู่แบบเออไบโอมเชอรี่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าไบโอมเชอรี่นี่เดี๋ยวผมขอแบบว่าลด render แล้วแบบพาไปทัวร์ข้างล่างเลยแล้วกัน อ่าห้าหมู่บ้านโอ้โห ดูดิ ยังสวยอะหมู่บ้านโอ้โหสวยเกินไปละ คือถ้าคุณผู้ชมแบบว่าเน้นวิวแบบสวยๆแบบนี้คือแบบโอ้โหคือแบบยังไงเดียคือผมเล่นมุมนี้ผมมองเองผมยังสวยเลยอะแบบมันสวยเกินไปแล้ว seed นี้ โอ้โหดูดิหมู่บ้าน คือแล้วหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านนี้ไม่ใช่หมู่บ้านเล็กๆนะหมู่บ้านแรกเนี่ย คือเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะดูดิ คือถ้าปานกลางเนี่ยปานกลางมันแบบว่าเออ เออมันอาจจะแบบหายไปสักสี่ห้าหลังเนาะแต่แบบว่าอันนี้คือดูดิ มันเป็นแบบหมู่บ้านใหญ่เนาะอันนี้ที่แรกเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยโอ้โหดูดิแปลงข้าวกี่อันวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้โหห้าอัน เยอะจัดโอเคเราไปดูหมู่บ้านที่สองกันบ้างซึ่งหมู่บ้านที่สองนั้นก็เอ่อจะเป็นปานกลางเนาะเออก็โห ฝั่งนั้นเป็นแบบหมู่บ้านใหญ่ฝั่งนี้เป็นแบบว่าหมู่บ้านปานกลางเนาะโอ้ก็โอ้โหถือว่าดีจัดเลยอะ seed นี้ ซึ่งก็จะมีแปลงผักหนึ่งอันก็โอเคก็ไม่เป็นไร โอ้ ซึ่ง seed นี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะสำหรับใครอยากลองเล่นก็ สามารถมาลองเล่นก็ได้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้สวยจริง
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด